สวัสดีครับวิดีโอนี้จะพูดถึงคอร์ดที่อยู่ในคีย์ F นะครับในส่วนของคีย์ F เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าคีย์ทางแฟลต นะครับ ก็ วิดีโอที่ผ่านมาเราพูดถึงคีย์ C แล้วก็คีย์ทาง sharp ไปทั้งหมดเจ็ด sharp นะครับต่อไปก็เป็นคีย์ทางแฟลตนะครับก็จะมีทั้งหมดเจ็ดแฟลตเช่นกันนะครับรวมกันทั้งหมดจะได้สิบ นะครับสิบห้าคีย์นะครับสิบห้าคีย์แต่ว่าเวลาใช้จริงเนี่ยนะครับมันใช้ไม่ถึงหรอกนะครับมันก็มีตัวซ้ำตัวอะไรไปนะครับ ใช้ว่าคีย์ที่ซ้ำกันนะครับอย่าง G flat กับ F sharp อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ในส่วนของ C sharp กับ D flat นะครับ มันทำให้ให้ทั้งสี่อันนี้กลายเป็นสองอันนะครับ อ้าวมาดูกันนะครับคีย์ F นะครับก็ต้องรู้จักสเกลมันก่อนนะครับ F มันก็จะมีหนึ่ง flat F นะครับ G A B C D E F นะครับปกติ F มันจะต้อง B flat จะต้องมีนะครับ เนี่ยครับ นี่คือ สเกล F major นะครับถ้าโดยโครงสร้างปกติก็เหมือนลักษณะเดียวกันเลยเพราะมันจะเป็นโครงสร้างคอร์ดที่มัน fix ไว้นะครับก็ตั้งแต่เราคุยกันตั้งแต่คีย์เก่าๆจะมาจากการสร้าง จากโน้ตสามตัวนะครับเนี่ยนะครับ สามตัวหรือว่า triad chord นะครับก็จะปรากฏเป็นคอร์ด F เนี่ยคอร์ดหนึ่ง major นะครับ คอร์ดสอง minor เนี่ย G minor คอร์ดสาม minor นะครับ คอร์ดสี่ก็เป็น major คอร์ดห้า major คอร์ดหก minor นะครับคอร์ดเจ็ดเป็น E diminished นะครับแล้วก็ เนี่ยครับคอร์ดที่แปดก็เหมือนกับคอร์ดที่หนึ่งอันเดียวกันนะครับ เนี่ย เราก็จะคุ้นเคย เห็นอย่างนี้ก็จะเหมือนกับเพลง คีย์ F ที่เราเคยเล่นมานะครับ เห็นไหมครับ B flat ส่ง C กลับไปหา F เนี่ยนะครับ G minor มา C หา F เนี่ยนะครับ ถ้าคอร์ดพวก dominant chord ที่สร้างจากโน้ตสี่ตัวก็เขียนออกมามันก็จะกลายไปเป็นอย่างนี้ครับ F major เซเว่นนะครับ G minor เซเว่น A minor เซเว่น B flat major เซเว่นนะครับผมจะเขียนไม่ค่อยสวยต้องขออภัย C เซเว่น นะครับ D minor เซเว่น แล้วก็ E นะครับ minor เซเว่น flat ไฟว์ นะครับ แล้วก็ F นะครับ เนี่ยครับก็เป็นคอร์ดในคีย์ F โดยปกติ อันนี้ไม่ยากเลยนะครับ ที่จริงเราจำแต่โครงสร้างหลักๆที่จริงพวกนี้สำหรับในเชิงนักกีตาร์เราเนี่ยคนเล่นกีตาร์เราอย่างเราเล่นเพลงคีย์ F เล่นอะไรบ่อยๆเนี่ยมันก็จะชินไปเรื่อยๆเพราะมันจะเริ่มจำได้ว่าคอร์ดไหนไปหาคอร์ดไหนมันจะชินชินโดยลักษณะของเพลงนะครับแต่โดย ถ้าถ้าคนไหนเล่นเพลงน้อยๆก็จะเจอทางคอร์ดน้อยๆนะครับนักกีตาร์ที่ดีก็ควรจะเล่นเพลงเยอะๆเราก็ ไม่จำเป็นต้องร้องได้ทุกเพลงก็ได้นะครับเล่นให้มัน happy เล่นไปด้วยก็คิดไปด้วยนะครับพยายามจำไปด้วยว่าคอร์ด ของแต่ละคีย์เนี่ยมันมีอะไรบ้างอันไหนมันคุ้นหูคุ้นตาที่เราพอจะจำจำได้แล้วก็เก็บเก็บเก็บนะครับใส่เป็น memory ตัวเองไว้ นะครับคราวหน้าเราเล่นแบบ by heart ไม่ดูคอร์ดนะครับหรือว่าคิดจะแต่งเพลงอะไรใหม่ๆที่มันเป็นแบบของเราเองเราก็จะได้มีไอเดียจาก เรามีแรงบันดาลใจจากเพลงเก่าๆที่เราเคยเล่นมานะครับอ่ะลองดูกันครับวิดีโอนี้สั้นๆเนี่ยทั้งหมดก็เป็นคอร์ดในคีย์ F นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์ครับ สวัสดีครับ